On
ฮัลโหล
Thursday.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้
Um, I give you postcode C M zero
วันนี้เราจะมาพูดนะคะ
eight H double A.
วันนี้คุณมิมี่อยากจะมาพูดเกี่ยวกับว่า การที่เรา
A Alpha
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
Alpha.
การที่เราจะเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเนี่ยนะคะ
Um,
จะ ทำยังไงดี
C M zero eight double A.
แต่ก่อนนะ แต่ก่อน คุณมิมี่จะเป็นคน
Um,
มีความมั่นใจน้อยนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ดูสำหรับใครบางคน
uh, รวมไทย
ที่อยากจะ
รวมรวมไทย
ที่อยากจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ
Hello?
อย่างแรกเลยก็คือ เราต้องนะคะ
You you haven't hear me?
รักตัวเรา เองก่อนในแบบที่เราเป็นนะคะ
Better now.
ต้องรักตัว
Yeah, yeah, yeah.
เอง
My address is twenty-eight High Street.
ในแบบที่ตัวเอง เป็นก่อน อย่างที่สองก็คือ
All right.
เราจะไม่เปรียบเทียบนะคะ เราจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ
Sorry. Yeah, if possible, could
เราเห็นเขา
two
สวย
times a week
รวยหรือดี
because we haven't got
เราก็แค่ ชื่นชมแค่
the much problem because we are just
ยินดีกับในสิ่งที่เขามี แล้วเราก็
um if possible, could you come uh two times a month?
กลับมา อยู่กับตัวเรา นะคะ กลับมาเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อยากจะพูดในลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่ว่าสำหรับมันเป็นเทคนิคนะ
Um,
ที่ว่าจะเล็กจะมันจะว่าเล็กก็เล็ก
next Thursday,
แต่ว่า
please.
มันก็มันก็ช่วยได้เยอะสำหรับเอาง่ายๆนะ
Um, Thursday, just minute.
คะ
Yeah, for next month.
สำหรับ ใครบางคนที่อยากจะแต่งตัว
twenty-eight. Uh, yeah, the
อะไรสักอย่าง หนึ่งเอาที่อย่างคุณมิมี่เคยเป็นดีกว่า
uh Thursday. No,
แต่ก่อนนะคะ
today the today the is uh twenty
อยากจะแต่งตัว เราก็เป็นผู้หญิงเนาะเราก็อยากจะแต่งตัวที่แบบว่า
twenty six. Yeah, and then could you come
ให้มัน ให้มันเห็นแบบเออให้มันดูแบบเซ็กซี่หน่อยให้มันดูแบบเออแบบดูเหมือนผู้หญิงใช่ไหมเราก็เลยไปถามพี่คนหนึ่ง
the Thursday the second, the second of of uh July.
พี่คนนั้นแกชื่อพี่แมวนะคะแต่ตอน นี้โชคไม่ดีแกเสียไปแล้วด้วยมะเร็งมะเร็งที่กระดูกมั้ง
No, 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 no. Yeah,
เป็นเพื่อนของ พี่สาวนะคะ
have a form soon, please.
แล้วทีนี้ครูมิมี่ก็ถามถามเขาว่าบอกว่าเจ๊
Sorry. Yeah, just if possible, the next time could you come like uh, two times a month because we haven't got much for
เจ๊ทำไงถึงมั่นใจถึง กล้าใส่ เสื้อที่ มันเห็น ร่องนมแบบนี้มันสวยมันเพราะเราอยากใส่มันเขาใช่ไหมก็เลยถามก็ดู แล้วทีนี้พี่แมวก็บอกว่า เองก็ไม่ต้องไปมองมันดิไม่ต้องไปนี่มันแกก็ใส่ก็บอกก็ก็ใส่อย่างนั้นน่ะใช่ไหมแล้วแกแกพอพอเราได้ถามแกเสร็จแล้วก็เออเราก็มาคิดเออมันก็ถูกเว้ย
It's not two times.
และทีนี้ และทีนี้ก็เข้าไปและอีกอย่างนะคะ เราถ้าเราสังเกตนะ อย่างคนรอบข้างใช่ไหมที่ถ้าเราเห็นนะตอนนั้นคุณมิมี่ไปทำงานในลอนดอนใช่ไหมคะและทีนี้ เพราะว่าบางคนแม้แต่คนเขาอ้วนดำตัวใหญ่
Because realize it's not much holiday
เขาแต่งออกมาแล้วเขารู้สึกดูดี
because we not.
ดูดีเพราะว่านะคะ ดูดีเพราะว่าเขามั่นใจในตัวเอง เขามั่นใจในตัวเองและเขาก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะอ้วนจะดำจะพุงป่องหรือจะยังไงก็ตาม เขายัง
That's mean can I uh you come on the first of next month
ก็คือ เขาเขา ก็ยังรัก ในตัวของเขาเองนะคะ ก็นี่คือมันเป็นอีก
and then I let you know again when we have you to back again.
อย่างที่ เรา หรือว่าใครสักคนหนึ่ง ที่อยากจะเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง เพราะว่า ครูมิมี่ก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ แต่ก่อนมีความมั่น
That cancel and then
ใจน้อยนะคะ
make the new one or not?
ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ แล้วทีนี้ อีกอย่างที่คุณอยากจะ มันจะทำให้คุณ เพิ่มความมั่นใจได้อีกอย่างก็คือ คุณรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณต้องการจะทำ
Oh, oh yeah.
แบบนี้แหละ เอาเอาง่ายๆก็คือเอาเริ่มจากการแต่งตัวนะ โอเคคุณอยากแต่งแบบนี้
Uh,
แล้วคุณก็แต่งไป แต่งไป
all right, I understand now.
ตอนแรก คุณ
That's mean if you come on next uh, Thursday on the fourth of
คุณ อาจจะแบบ มัน จะรู้สึกแบบเอ อยังไงว่าคนจะพูด ไหมใช่ไหม
June, yeah,
มันมีแน่นอน
and then
แต่ว่า
a week after I call you, it's not come this week like that.
ลองไปก่อนลองแ ต่งไปก่อน ลองทำไป ก่อน แล้วทีนี้
Yep.
มาสังเกตความรู้สึกตัวเองข้างในว่า
Okay. All right. Thank you very much.
ว่าว่ามันเป็นฟีลแบบไหน มันจะมีลบกับบวกนะใช่ไหมมันจะมีลบกับบวก ลบนี่มันก็อาจจะคิดว่าเออ มันเป็นความเหมือนไม่มั่นใจมันเราอาจจะคิดว่าเออคนอื่น สาเหตุที่ลบก็คือเพราะว่าเราเปรียบเทียบและเราเอา เราไปคิดว่าคนอื่นน่าจะคิดกับเราแบบนั้นนะคะ มันก็เลยเป็นการที่แบบว่ามันเป็นเป็นลบใช่ไหมคะ อ้าวอย่างเป็นบวกเนี่ย เป็นบวกนี่ให้คุณคิดแบบไหน ให้คุณคิดที่ว่า มันทำ พอเราได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่มันเป็นตัวเราเองเราจะรู้สึกภูมิใจเราจะรู้สึกว่า เห็นไหม สรุปแล้วฉันก็ทำได้สรุปแล้วฉันก็กล้าที่จะใส่ อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่กล้า คุณลองไปทำดูในสิ่งที่คุณไม่กล้านะลองทีละนิด ลองยับตัวเองทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วทีนี้มันก็จะทำให้คุณ มั่นใจขึ้นมันจะใช้ได้กับ แทบทุกอย่างเลยนะคะในชีวิตไม่ว่าจะเป็นงานเป็นการแต่งตัวแต่ว่าเรา ครูเมมี่อยากจะให้เราเริ่มนะคะ เริ่มจากสิ่งที่มันเล็กๆก่อน เพราะมันจะเพิ่มความมั่นใจสวัสดีค่ะ มันจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเราได้สำหรับคนที่อยากจะเพิ่มนะคะเกี่ยวกับความมั่นใจเพราะว่าครูเมมี่เคยเป็นเอาไปลองดูเอาทีละนิดนะคะเพราะว่าจิตของเราเนี่ยเขาเป็นเด็กตัวเล็กๆตัวหนึ่งเขาจะไม่กล้าทำในสิ่งที่ ที่ที่เราเขาไม่เคยทำมาก่อนนะคะแต่ว่ามัน พอทำแล้วมันจะรู้สึกดีมากดีกับตัวเองและมีความมั่นใจขึ้นโทษนะคะพอดีมีโทรศัพท์เข้ามาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่ง
มาเม็ดนะ
Hello? Hello? Yes, where are you? Okay, no problem. Okay, you call me tomorrow. Okay then, okay. ten or eleven you call me, take me, okay? Okay. Okay, bye, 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 bye. โอเค สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีที่นั่ง ขอบคุณที่นั่งรอนะคะ พอดี พอดี ลูกค้าก็จะให้ไปนวด แต่ว่าวันนี้เข้ามาไม่ได้เขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เขานี่มาใหม่นะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าอยากจะเพิ่มความมั่นใจมันต้องลองทำดูนะคะ สักอย่างหนึ่ง คุณไม่จำเป็น อยากจะเสนอว่า อย่าเอาเรื่องใหญ่ก่อน เอาเรื่องเล็ก เอาจากเล็กๆไปก่อนเลยกัน แต่ว่าพอคุณทำได้นั้นคุณค่อยๆขยาย ค่อยๆเพิ่มว่าเรื่องที่มัน นั้นมันใหญ่ขึ้นนะคะ เอ่อ และก็อีกอย่างไหนนะที่ว่ามันจะช่วยเพิ่มมั่งเพิ่มความมั่นใจที่ครูมิมี่เคยเป็นคราวนั้นที่บอกใช่ไหม เกี่ยวกับไม่กล้าใส่เสื้อที่อยากเอออยากจะโชว์แบบเออให้มันดูเซ็กซี่หน่อยเพราะเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมตอนนั้นที่ถามพี่แมวแต่พี่แมวก็เสียไปแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งเออเพราะว่าอีกอันนี้ก็ดีเหมือนกัน ครูมิมี่เคยนะคะเห็น อันนี้ก็เป็นเพื่อนพี่สาวอีกคนหนึ่งเหมือนกัน เห็นเขาใช่ไหมเพราะเวลาเขานั่งใช่ไหมคะ ทุกคนคิดว่าน่าจะเคยเคยได้ยินเกี่ยวกับว่าบุคลิกใช่ไหมคะคือการท่านั่งเขาเรียกว่าอะไรนะ body language คือลักษณะลักษณะการท่านั่งของเรานะคะมันก็จะ มันก็จะเป็นการอีกอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้เรามั่นใจนะคะคือท่านั่งนี่มันจะมีสองแบบที่เขาว่านะคะก็คืออกผายไหล่ผึ่งใช่ไหมถ้าอกผายไหล่ผึ่งนะถ้าคุณทำอย่างนี้ใช่ไหมและให้คุณสังเกตตัวคุณนะว่าถ้าคุณนั่งอกผายไหล่ผึ่งเนี่ย คุณจะ feel แบบไหนคุณจะ feel มั่นใจขึ้นไหมกับการที่คุณนั่งแบบนี้ คุณนั่งห่อไหล่แบบนี้ นะคะ ก็คือแค่สองท่าแค่นั้นเองคุณเอาไปลองฝึกดูคุณจะรู้เลยว่า ถ้านั่งห่อไหล่นี้คุณจะรู้สึกเหมือนแบบว่ามันไม่มั่นใจเหมือนมัน มันไม่มั่นใจอ่ะพูดง่ายๆแต่ถ้าคุณ ทำอย่างนี้ขึ้น มันจะเพิ่มอีกอย่างก็คือเพิ่มบุคลิกนะคะเพิ่มบุคลิกแล้วก็เพิ่มความมั่นใจในตัวคุณเองมากขึ้นกว่าเดิมนะคะนี่คือนี่คืออีกอีกอย่างหนึ่งนะที่ลองเอาไปทำกันดูเอาแค่ง่ายๆก่อนนะคะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้นะคะ ด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเอง เราจะไม่ส่งจิตหรือว่าไม่ส่งความรู้สึกออกไปข้างนอกจะไม่ส่ง ออกไปดูคนโน้นคนนี้เรามีสิทธิ์ดูได้นะคะมีสิทธิ์ดูและก็ มีสิทธิ์ อ่า ก๊อปปี้ได้ จากคนอื่นแต่ว่า ถ้าคุณอยากเป็นตัวคุณเองจริงๆ คุณคุณดูว่าเขาแค่เป็นตัวอย่างแต่ เอากลับแต่เอากลับมาดูตัวเองแล้วก็เอาตัวของตัวเองออกมาจริงๆเขาแค่เป็นตัวอย่างให้บางส่วนแค่นั้นนะคะถ้า คุณอยากจะมีบุคลิกลักษณะในตัวในแบบของคุณเองคุณก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ เอาคนรอบข้างหรือใครก็ตามที่คุณอยากจะไอ้นี่เขาเอามาดูอ๋ออ๋อเขาเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วเราก็เอากลับมาเปลี่ยนที่ตัวเราเอามา เอามาเสริมเพิ่มหรือว่าเติมแต่งในสิ่งที่ตัวเราอยากอยากจะเป็นนะคะ แล้วก็อีกอย่าง เพิ่มความมั่นใจแล้วใช่ไหมแล้วก็ เอ่อเป็นตัวของตัวเองที่พูดเมื่อกี้ที่บอกว่าให้กลับไป ให้กลับไปเติมเต็มที่ตัวเองนะคะเพราะว่า ตัวเราเนี่ยคุณรู้ไหม เพราะว่า ทุกสิ่งนะทุกสิ่งครูมีมี่เชื่อมากเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราค้นหาเนี่ย มันอยู่ในตัวเรานะคะมันอยู่ในตัวเรา คุณจะมีเสน่ห์มากเลยที่คุณเป็นตัวของตัวคุณเอง นี่นี่ confirm เลยนะยืนยันได้เลยนะว่า คุณจะมีเสน่ห์มากเลยแล้วแสงของคุณเนี่ยมันจะไปกระทบใครสักคนหนึ่งหรือว่ามันจะไป กระทบเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ตาม ที่เขาเป็นคนแบบเดียวกับคุณแล้วมันจะดึงดึงคนแบบนั้นเข้ามาหาคุณ ถ้าพูดไปอีกอย่างหรืออาจจะกว้างๆบางคนเขาก็จะเรียกว่าบางคนที่ก็บอกว่าที่เขาอยากจะมีแฟนใช่ไหมบางคนบอกว่าอยากจะมีแฟนเป็นคนดีเป็นคนพูดจาเพราะ เป็นคน มีนิสัยแบบยังไงก็ตามที่คุณเขียนกันออกมานะนะ แต่ คุณอยากได้คนแบบนั้นใช่ไหม คุณกลับมานะ กลับมาเปลี่ยนเป็นคนนั้นก่อน กลับมาเปลี่ยนตัวเองนะคะ ในแบบของ คนที่คุณอยากให้เขาเป็น นะมันจะเหมือนกับแบบว่า ยิงนกตัวเดียวเอ้ยยิงกระสุนนัดเดียวใช่ไหมยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวนะคะทั้งได้การเปลี่ยนแปลงจากตัวเองและก็ได้ คู่หรือแฟนหรืออะไรที่คุณ ที่คุณอยากจะ อยากจะให้เขาเข้ามาในชีวิตนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ตัวนี้พูดมาถึงตรงนี้แล้วอยากมากเลยนะเป็นคนที่อยากมากเลย อยากให้ทุกคนรักตัวเองนะรักตัวเองให้เยอะๆไอ้นี่คือขอร้องละขอร้องแล้วก็กราบเลยให้ให้ไปรักตัวเองให้เยอะๆทำไมถึงต้องพูดแบบนั้นเพราะว่านะขอย้อนไปอดีตอดีตหน่อยดีกว่า ว่าทำไมถึงอยากจะให้คนทุกคนออกมาเป็นตัวเองออกมา เอาเขาเรียกว่าถ้าได้พูดถึงจิตใต้สำนึกนะออกมาเอาไอ้เด็กตัวเล็กๆคนนั้นให้เขา มาเริงร่าให้เขามีความสุขข้างนอกนะคะ อยากจะพูดมากก็คือว่าครูมิมี่เคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ มันเครียดมากมาก่อนมันครอบทุกอย่างเราไว้มันครอบความเป็นตัวของครูมิมี่ที่ไม่สามารถที่จะ ที่จะทำอะไรได้ดั่งใจดั่งความรู้สึกที่ อยากจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ พอเราเคยเจอความรู้สึกนั้นมา เราก็เลยไม่อยากให้ ผู้คน ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนหรือเป็นใครก็ตามที่เราไม่รู้จัก เราไม่อยากให้เขา ได้เจอสิ่งนั้นไม่ไม่อยากให้เขาได้รับความรู้สึกแบบนั้นก็เลย เอามาแชร์เอามาแชร์ว่า ทำยังไง เราถึง จะมีวิธีการ ออกจากความเครียดแบบนั้นได้นะคะ ออกจากความเครียดความเหงา วันนี้เริ่มพูดจากเพิ่มความมั่นใจทำยังไงดีมาถึงจนตอนนี้เป็นการลดความเหงาแล้วนะคะลดความเหงาลดลดความเครียด ความเหงา นี่ทำมาแล้วมันก็ได้ผล อยากจะให้ทุกคนเอาไปทำดูนะคะ ก็คือ สำหรับใครที่ เหงาจากการที่ไม่มีเพื่อนนะ ก็กลับมาอีกเหมือนเดิมว่าก็คือ คุณต้อง เป็นเพื่อนที่ดีให้ตัวคุณเองก่อน โดยที่การใช้วิธีการพูดนะคะเพราะครูมิมี่เคยเป็นและตอนนี้ครูมิมี่ก็มีเพื่อนไม่กี่คน แต่ก็ไม่เคยเหงานะคะคือมันเป็นการที่ เราเติมเต็มตัวเราเอง ได้มากพอนะคะ เราเติมเต็มตัวเราเองได้มากพอมันก็เลยไม่ ไม่เหงา ที่จะ อยู่คนเดียวหรือว่าที่จะมีเพื่อนไม่กี่คนคนสองคน นะคะ คือคุณต้องพูด พูดกับตัวเองหน้ากระจกกันแหละด้วยการมองตาเพราะว่าไอ้ไอ้นี่ก็พูดมาบ่อยเหมือนกันนะด้วยการมองตาตัวเองนะบอกกับตัวเองว่า ฉันคือเพื่อนที่ดีของเธอนะฉันไม่เคยทิ้งเธอไปไหน แม้แต่เวลาที่เธอจะทุกข์จะสุข เธอต้องการกำลังใจ ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ ฉันอยู่ข้างเธอเสมอเธอจง มั่นใจ ว่า ฉัน คือ เพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนั้นที่รักเธอรักเธอเสมอ แล้วเราก็ กอดตัวเรานะคะกอดตัวเอง พอพูดแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็กอดตัวเอง และก็อีกอย่างหนึ่งทีนี้เสร็จ เกี่ยวกับ เรื่อง ที่ใครรู้สึกเหงาว่าไม่มี ไม่มีเรียกคนรักยังไม่มีสามีเพราะว่า ครูมิมี่ก็ยังไม่ได้มีเป็นตัวนะคะยังไม่ได้มีแฟนหรือยังไม่มีสามีเป็นตัวคุณก็ใช้เทคนิคเหมือนเดียวกันกับที่มีเพื่อน แต่เป็นลักษณะของการ เป็นคนรักแล้วก็บอกว่าฉันรักเธอเสมอนะมิมี่ ฉันรักเธอ เธอ เป็นคนที่สวยที่สุด เธอ คือ ภรรยาหรือคุณจะพูดเป็น ภรรยาหรือจะเป็นเมียเธอคือแฟนของฉัน เธอคือคนที่ฉันรักที่สุด ขอบคุณเธอนะ ที่เธออยู่ในชีวิตของฉัน ขอบคุณเธอ ที่เธอเป็น ภรรยาที่ดีเป็นแฟนที่ดีให้กับฉัน ฉันรักเธอเสมอและฉันจะรักเธอตลอดไป สิ่งดีๆเราเอามาพูดนะคะขอบคุณนะคะคนที่ที่ฟังอยู่ตอนนี้ ครูมิมี่เชื่อว่าถ้าคุณเอาไปลองทำดูนะคะ คุณเอาไปลองทำดู เดี๋ยวส่งหัวใจให้คุณก่อนนะคะคุณเอาไปลองทำดู มันได้แน่นอนนะคะแล้วคุณจะไม่มีคำว่าเหงาหรือแล้วคุณจะไม่มีคำว่าโดดเดี่ยวอีกต่อไปนะคะฝึกบอกเขาบอกรักเขากอดเขา เป็นคนในสิ่งที่คุณอยาก จะให้ เขาเป็นเป็นคนในสิ่งที่คุณอยากจะรักนะคะ แล้วก็ ทำอย่างนี้ ทำไปแล้วก็สังเกตตัวเองนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่า สิ่งที่คุณค้นหานั้นมันอยู่ในตัวคุณเองนะคะ ขอให้ทุกคน รักตัวเอง ให้เยอะและก็หาวิธีการ ในแต่ละวันที่จะมา ปรับปรุงนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปในทางที่ดีขึ้น และก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกับการรักตัวเองนะคะ รักตัวเองมากๆและทีนี้เราก็จะสามารถ นำความรักนั้นไปให้กับผู้อื่น ไป แผ่กระจายให้กับ โลกมนุษย์ของเราไปแผ่กระจายให้กับสำคัญก็คือแผ่กระจายให้กับญาติพี่น้อง ลูกสามีที่อยู่ข้างๆตัว ของพวกเราทุกคนนะคะ โอเควันนี้ วันนี้อากาศที่อังกฤษดีมากเลยมีเสียงนกลมลมเย็นสบายนะคะโอเค ขอให้ทุกคน มีความสุขนะคะมีความสุขกับการรักตัวเอง อย่าลืมตื่นขึ้นมาขอบคุณ บอกรักชื่นชมตัวเองนะคะ รักในตัวเอง สิ่งที่ตัวเองเป็น กอดเขา เพราะเขาเป็นเด็กคนหนึ่ง ที่ต้องการความรักทุกคนต้องการความรัก แต่จงกลับมาเติมเต็มความรักให้กับตัวเองก่อน ที่คุณจะไปขอความรักจากคนข้างนอกนะคะ วันนี้ก็ ขอ จบไลฟ์นะแค่นี้ขอให้ทุกคน มีความสุข และก็ได้เจอสิ่งที่ดีๆ ได้เจอสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ขอให้ทุกคนรักตัวเองมีความสุขนะคะ Bye bye Have a nice day นะ ขอให้มีความสุขนะ ทางเมืองไทยก็ป่านนี้ ทุ่มหนึ่งแล้วมั่งก็คงเป็นจะเป็นดินเนอร์เลยเนาะเป็นงานแล้ว โอเค ขอบคุณมากค่ะ Hi dear friend, thank you, thank you for watching. Bye bye bye.